ที่ชื่อสมปองนะครับ เป็นผู้ดูแลสวน ชื่อสวนปุญญิสาตรงนี้นะครับ เนื้อที่ของสวนก็มีสองโซนรวมแล้วประมาณสองไร่นะครับ ยกเว้นด้านหลังที่เป็นสวนมันอันนั้นที่ไม่ได้ทำ ก็ หลักๆเลยของการ ทำสวนตรงนี้ก็เป็น ปลูกผักแบบอินทรีย์ครับ แล้วก็จะมีการปลูกไผ่ มีปลูกเมลอน ซึ่งเราเก็บผลผลิตไปเมื่อเดือนที่แล้วมันมันก็เลยไม่มีให้ให้ชมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นโซนของเล้าไก่ เออแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็คือที่เรามาเมื่อกี้ก็จะเป็นการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เห็นไหมกองใหญ่ๆอยู่หน้าสวน ตัวนั้นก็จะเป็นอีกฐานหนึ่งสำหรับการเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ โซนของ ฝั่งระบบน้ำก็จะมีในเรื่องของน้ำหมัก น้ำหมักใครรู้จักไหมเนาะน้ำหมัก น้ำหมักก็คือปุ๋ยปุ๋ยทางน้ำที่เราเอาไว้สำหรับ ใส่ใช้ในพืช ที่เราปลูกแบบระบบอินทรีย์นะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ก็คือการไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีด้วยนะครับ
เคมี เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เลยต้องทำปุ๋ยขึ้นเองนั่นก็คือต้องทำเป็นฐานที่สองก็เลยกลายเป็นฐานของ
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ
ก็คือปุ๋ยหมักที่เกิดจากการใช้สูตรของเราทำให้มันเป็น
ปุ๋ยหมัก ที่นี่จะไม่มีปุ๋ยเม็ดจากตลาดเลยสักเม็ดหนึ่งนะคะ ไม่มีนะคะปลอดปลอดนะ
ฐานที่สามก็
แล้วที่สามก็จะเป็นเรื่องของอ่าเมลอนนะทีนี้มีแต่หลงเหลือแค่นะตัวนี้นะคะเมลอนนะ
เมลอนซึ่ง แต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นระบบว่าเขาปลูกแบบไหนทำไมปลูกเมลอนใช้เชือกแค่เส้นเดียวปลูกแบบไหนเราก็มองดูก่อน
อืม อ่า
แต่หลายๆคนดูจากใน ในทีวีในอะไรก็น่าจะรู้แหละเนาะเมลอนก็คือต้นที่
อ่า เมลอนนะ
ไก่ไข่อารมณ์ดี
จริงๆแล้วเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีจะเปิดเพลงให้เขาฟังตลอดนะ
แต่ว่าช่วงนี้
ตอนนี้อ่ะเครื่องเสียงเสีย
เครื่องมันเสีย
มันมันก็มีข้อดีนะถ้าเราปลูกแบบไอเราเลี้ยงแบบ อารมณ์ดีเพราะว่าเราเปิดเพลงให้ตลอดใช่ไหมพอบางช่วงคือเวลามันได้ยินเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ตื่นนะไก่มันจะไข่ตลอด ไม่ว่าจะมีเสียงอื่นๆมาถ้าเป็นไก่ที่แบบอยู่เงียบๆใช่ไหม
มันจะ
วันไหนที่มีเสียงดังๆอ่ะมันจะตื่นแล้วมันก็จะไม่ไข่แต่ถ้าเราแบบใช้เป็นอารมณ์ดีเราให้เพลงทุกวันทุกวันเรามีเสียงอะไรตลอดมันก็ไข่ ถึงจะมีเสียงอะไรรบกวนมันก็ไม่มีผลกับมันมันก็ไข่ได้ตลอดทั้งปี ตอนแยกย้ายเลยใช่ไหมหรือยังไง
อ่าแยกย้าย
ถ่ายรูปจับอ่ะ
แยกย้ายกันเลยก็ได้
หรือจะถามหรือว่าเดินตามนี่เลย
ใครจะไปถ่ายรูปกองปุ๋ยก่อนก็ได้
อย่างนั้นไปข้างหน้าก่อน
มีปุ๋ยหมัก
สลับกันแล้วก็จะได้ไม่แน่นมาก
ปีอันเนี้ยน้ำหมักด้วยน้ำหมักก็คือทำขึ้นเองหมักเป็นปีเลยนะคะที่เอามาใช้ในนี้นะ
เอาไปถ่ายข้างหน้า
อ่ะแยกกันไป
อ่าอ่ะแยก
ถ่าย
เลยก็ได้
ดูเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยว
ข้างหน้า
ใครจะไปดูไก่ก่อนก็ได้
ถ่ายอันไหนก่อนอันไหนก่อน
เดี๋ยวครูจะเดินไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไล่ไปตามฐานให้
ยังไงได้สวย อันไหนก่อน
ไม่มึงกดอันนั้น
ทำไมมันโตจังขึ้นช่าย
ก็มัน
นี่แหละมันพันอะไรไม่รู้
ใช่ มันชอบน้ำหมักที่ที่ผมทำมากกว่า
น้ำหมักทำขึ้น
ดินดินเหมือนเดิมแต่ว่าน้ำหมัก สูตรต่างกัน มันเหมือนสูตรที่ เพิ่มขนาดของใบมัน
เรามีสูตรน้ำหมัก นะครูมีสูตรน้ำหมักที่ครูสั่งมีทั้งน้ำหมักหัวปลา น้ำหมักลกหมู น้ำหมัก ผลไม้ น้ำหมัก เปลือกสับปะรด เยอะมากเลยที่ทำขึ้นทำขึ้นเองนะคะ
รถเลย
รสเอามาฉีดรสนะรส
ฉีด
มีมีอ่าตัว
ฟอกกี้
เขาเรียกว่านะตัวตัวพ่น ตัวมันเป็นสายพ่น ทั้งหมดนี่เลย ถ้าเราขยันในการ ใส่น้ำหมัก มันก็จะโตอย่างนี้แหละ เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย อันนี้นี่เล็กนะนี่ต้นใหญ่อยู่ฝั่งนู้นก็เก็บเก็บไปเรื่อยๆนี่เล็กแล้ว
นี่เล็กนะ เล็กอะ เล็กโอเค
เดี๋ยวอย่าวันนี้เดี๋ยวจะฝากผู้ปกครองเด้อมีเยอะมีเยอะทางนี้มีเยอะ
นี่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 คือต้นเล็กนะ
อ่ะดูต้นเล็กนะคะดูต้นเล็ก
ต้นเล็ก
นะก็คือ ใช้สแลนนะฮะ ผักส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ชอบอากาศร้อนหรอกชอบอากาศที่อยู่ระดับกลางๆเหมือนเหมือนคนเรานี่แหละถ้าเปิดแอร์เราก็ชอบนะผักก็เหมือนกันน่าจะอุณหภูมิเดียวกันกับที่เราชอบเนี่ยครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลง สิบสี่ และ สิบสาม นะคะ ก็เป็นระหว่าง การปลูกของ
ผักขึ้นช่าย
ผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ อันเนี้ยดิจิตอลเขาเรียกว่าอะไร การรดน้ำแบบดิจิตอลด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แปลง สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม นะคะ เป็นช่วงการถ่ายของ <laughs> เป็นช่วงการปลูก <laughs> หนึ่งสองสาม สวัสดีทำไม
โอ้ยมึงสวัสดีทำไม
กูด้วยว่ะ
อ่าประมาณตัวนี้ประมาณสองเดือนถึงสามารถเก็บผลผลิตได้เข้าใจยัง อ่าการดูแลนี้ มันอยู่ที่การปรุงดินเนาะถ้าถ้าเราปรุงดินที่ได้เหมาะสมนะมันก็จะของครูนี่ใช้แค่ รองพื้นด้วยด้วยปุ๋ยครั้งเดียวครั้งเดียวจบแล้วก็ที่เหลือก็คือการรดน้ำกับการอ่าเขาเรียกอะไรเป็นการฉีดน้ำน้ำหมักแค่นั้นเอง
ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกษตรกร ชื่อดังนะครับ แห่งบ้าน
ดงน้อย
ยอกเซาะดงน้อยนะครับ
<laughs>
วันนี้มาดูแปลงผัก
อ่า
นี่เขาเรียกผักอะไรครับ
ผักขึ้นช่ายครับอันนี้ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
ใช่ ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่งครับ
ก็สวยนะเหมือนผักบุ้งอยู่นะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอ่าเม็ดอ่าปลอมปนลงมาครับแต่ก็สวยนะครับ
อ๋อนึกว่าโอ้ผมว่าทำไมบ้านผมเรียกผักบุ้ง
อืม <laughs> ก็ส่งโรงพยาบาลนะครับอ่า ก็ตามตามออเดอร์เพราะว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่เขาต้องการผักชนิดไหนก็จะปลูกพวกนั้นเป็นหลักนะครับส่วนชาวบ้านทั่วไปก็ อ่ามีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อย
อันนี้ จิ้มน้ำพริกเปล่าๆได้ไหม
ๆอ่าแล้วแต่คนชอบ
ได้เลย
ครับผม
<laughs> อ่าตัวแทน
เขาว่าวันวานก็เกิดนี่โอ้มันไม่ใช่แล้ว
อืม
ตัวนี้ถ้าไม่มีสูตรหว่านก็ไม่เกิดหลายที่เขาเจอปัญหาเรื่องหว่านไม่เกิดเหมือนกัน
อ๋อ
ผมว่าขึ้นช่ายตัวนี้น่าจะชอบการปลูกแบบดินที่มันเป็นอินทรีย์มากกว่า
อ๋อ
ครับ ผมพยายามที่จะ
แต่แต่เม็ดพันธุ์นี่คือไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องมาจาก
ใช่ใช่ครับตอนนี้
อ่า ร้านทั่วไปก็ได้
ร้านทั่วไปก็ได้ผมใช้เมล็ดพันธุ์มาสองรุ่นแล้ว
อืม
อ๋อนึกว่า
ปลูกแล้วเท่ากันหมดเลย
นึกว่ามีสูตรแบบ
ครับ
อะไรเขาเรียกอะไรที่ที่เคลือบมาอะไร
อ๋อไม่ไม่ครับตอนนี้ผมลองทดสอบแล้วว่า ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่ต่างกันน่ะมันจะให้ผลผลิตที่เหมือนกันไหมหรือต่างกัน
อืม
เหมือนกันนะขึ้น
อันนี้เป็นงานวิจัยได้เลย
งานวิจัยของผมเอง
เออ
แล้วแล้วหยดเป็นเป็นหลุมบ่
ตัวนี้ตัวนี้ผมผมใช้วิธีการโรยโรยโรยห่างแล้วก็เผื่อกล้าไว้แยกไปด้วย
อ๋อ
มัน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 จบที่ระบบเดียวไงพี่
จำ ตัวนี้ต้องใช้แรงดันสูงไหมน้ำ
อืมไม่มีไม่มีปั๊มน้ำเลยนะนี่พี่แรงดันความสูงสองเมตรห้าสิบสามเมตรเอง
อืม
แต่มันจะมีระบบแอร์แวร์ กับ
อ๋อ
เราเราใช้บีบใหญ่ลงเล็ก
ครับ
ครับท่อท่อน้ำลงสี่นิ้วบีบมาสองนิ้วแล้วก็มาปล่อยอยู่ที่
แอร์แบกกี่ตัวตัวเดียว
แอร์แวร์ตัวเดียวเองครับพี่แต่สามารถปล่อยสปริงเกอร์นู่นถึงกองปุ๋ยนั่นแหละ
อืม
ใช่ เนี่ย <laughs> มันมันมัน work มากพี่
ครับ
ผมไม่ได้เสียอะไรนะพี่ผมใช้โซลาร์เซลล์ปีที่สามแล้วเปิดน้ำตลอดไม่เคยปิด
อ๋อในสองแผงเหรอโซล่า
สองแผงครับผมดูดน้ำนิ้วครึ่งจาก
อ๋อ
submerse แล้วก็เข้าแทง
แต่มันแถวบ้านก็คือขุดไปแล้วแล้วมันไม่เจอตาน้ำ
ตาน้ำไม่เจอ อ๋อ
หรือมันเจอเจอนิดเดียวใช้น้ำได้อ่าใช้ได้ไม่เพียงพอได้สักพักหนึ่งก็กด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 น้ำหมด
แต่น้ำน้อย อ๋อ ครับ อ๋อโอเคเข้าใจอยู่
ครับ ก็ไม่เพียงพอแต่ทีนี้ไม่ไม่มีปัญหามันใช้
ผมก็วางแผนระบบวางแผนระบบนี้แหละผมคือน้ำน้อยก็จริงแต่ว่าเราไปพักไว้บนถังก่อน
ของปลา ครับ
ล้นจากถังเราก็มาลงบ่อปลาพักไว้ที่บ่อปลา
อืม
มันเป็นสองระบบนะพี่
ครับ
ครับเวลารดน้ำเราก็ปล่อยมันได้ในเรื่องของความสูงแรงอัดเราไม่ต้องใช้ปั๊ม
ใช่
อ่าถ้าพูดถึงชนิดผักตอนนี้ ขึ้นอยู่กับอ่าช่วงเวลา
ใช้แล้วใช้แล้วอันนี้